ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเหมือนถ้าคนที่ยังไม่ได้แต่งงานแล้วแบบว่า ได้ใส่แหวนมันจะเขินเหมือนจะขึ้นคานเหมือนจะไม่มีผัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแอบเชื่ออยู่ <laughs> ก็เจออุปสรรคเยอะอยู่ค่ะ พวก คอมเมนต์ในทางที่แบบไม่ดีบ้าง เราไม่เห็นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอคอมเมนต์พวกนั้นมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเรา เราก็เลยแบบโอเค ไม่ดูดีกว่า สวัสดี ชาว MONOENTERTAIN นะคะ SEEDA THEVILLAIN จาก Hype Train ค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัว นางเอกในวรรณคดีค่ะ แล้วมันสวยมาก ก็เลยแบบเราก็อยากสวยแบบนั้นบ้าง แล้วก็เอามาตั้งเป็นชื่อตัวเองค่ะ มันเป็นนางเอกอะค่ะ ก็เลย คิดว่าน่าจะนอกจากสีดาไม่น่าอยากเป็นอะไรแล้ว
ไม่อยากเป็นใครแล้วเลย
<laughs> ใช่ จากการที่แข่ง Show Me the Money Season 2 แล้วก็เจอพี่นีโน่ค่ะ แล้วเขาก็ชวนมาอยู่ค่ายค่ะ น่าจะเป็นตอนรอบ Ring of Fire ค่ะ ลามเราน่าจะไปสะดุดหูเขา <laughs> ไม่เท่าความรักค่ะ ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักเนี่ยแหละค่ะที่เจอมา ก็คือเป็นความรักที่ไม่สมหวัง ก็คือเป็นความรักที่เราให้ไปเยอะแล้วได้กลับมาน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแต่งเพลงแต่งง่ายค่ะ เพราะว่ามันมาจากเรื่องจริงที่เจอใช่ไหมคะ มันก็จะแบบเนื้อมันก็จะ แต่งได้ไวไวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ท่อน verse 2ค่ะ เป็นใบไม้มันก็ยังคงเปลี่ยนสี ก็คงเป็นดั่งเราสองที่ฉันเข้าหาเธอห่างหนี ก็เหมือนเปรียบเทียบใบไม้อะค่ะ ใบไม้ที่มันแห้งเหี่ยวอะไรเงี้ย ใบไม้มันเปลี่ยนสีจากสีเขียวมันก็เหี่ยวแห้งเป็นสีเป็นน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ใบไม้มันยังเปลี่ยนสีเลย ก็มันจะแปลกอะไรจากความรักล่ะ ก็แบบใจคนมันก็เปลี่ยนกันได้อะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศวันนั้นก็คือมีน้องสไปซ์มาร่วมแจมด้วย ก็วันนั้นสนุกค่ะ วันนั้นสนุก แล้วก็อาจจะมีอุปสรรคก็คือนิดหน่อยตรงฝนตกนิดนึง มันจะมีฝนตก
นึกว่าอุปสรรคในการแบบใส่ชุดไทย
มันใส่ยากค่ะ มันจะค่อนข้างใส่ยาก เพราะว่าของพวก prop มันเยอะ มันมีสบงสบาย พวก เครื่องแต่งกายเยอะ จริงๆพี่ๆทีมงานเขาเลือกกันมา <laughs> ก็เป็นอะไรที่ถูกใจ ก็แบบ
ถูกใจเรา
ถูก type ถูก type แบบเอ้ยพระเอกหล่ออะไรอย่างนี้ อืมน่าจะเป็นซีนแต่งงานนะคะ เพราะว่ามันดูยังไงอะอบอุ่นดีค่ะ อ๋อใช่ใช่ ก็คือ เหมือนถ้าสมมุติว่าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะแต่ว่าเหมือนถ้าคนที่ยังไม่ได้แต่งงานแล้วแบบว่า ได้ใส่แหวนมันจะเขินเขินก็คือเหมือน
เออก็เนี่ยที่จะถามคำนี้แหละไอ้คำว่าเคินเคิน
<laughs> มันจะเขิน
มันแปลว่าอะไร
เหมือนแบบว่าเหมือนจะ เหมือนจะขึ้นคานเหมือนจะไม่มีผัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแอบเชื่ออยู่ <laughs> อาจจะมี เจอสีดาในเวอร์ชั่นอื่นบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะเวอร์ชันที่
อันนี้แซ่บขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อาจจะสมหวังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากแสดงหนัง
เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs>
ทำไมถึงอยากแสดงหนัง
หนูอยากดูความวุ่นวายในกองค่ะ <laughs> ไม่รู้
ทำไมอ่ะใน MV มันวุ่นวายไม่พอหรือว่าไง
เออมันก็วุ่นวายอยู่แต่ว่าหนูอยากดูว่าเขา ทำกันยังไงเขาแสดงกันยังไงเขากำกับกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากไปอยู่ในกองอยากไปอยู่ตรงนั้นว่าแบบเขาทำกันยังไง ลิปสติก กระเป๋าสตางค์ค่ะแล้วก็ น้ำหอม จัดไป
อ่ะเมื่อกี้
ช่างมันช่างมันช่างมันเถอะส่วนใหญ่จะพูดช่างมันเถอะ ก็จริงๆอยากขอบคุณตัวเองที่ ไม่ล้มเลิกความคิดตั้งแต่ตอนนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็เจออุปสรรคเยอะอยู่ค่ะพวก คอมเมนต์ในทางที่แบบไม่ดีบ้างมาแบบเป็นอุปสรรคให้เราเห็นชอบก็มีคนมาเม้นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ดู <laughs> เรื่องที่จะไม่ดูใช่เรื่องที่จะมองข้ามไปเลยเพราะว่าเหมือนกับการที่
ไม่ไม่ดูคอมเมนต์เลย
เราไม่เห็น เราไม่เห็นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยไอ้คอมเมนต์พวกนั้นมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเราเราก็เลยแบบโอเคไม่ดูดีกว่า ยังไงก็ฝากไปฟังเพลงไม่เท่าความรักนะคะสามารถฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะคะ